ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า สพรหมกสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องบิดามารดา คือพระพรหม ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุตรของสกุลใด บูชาบิดามารดาในเรือนตน สกุลนั้นชื่อว่ามีพรหม บุตรของสกุลใด บูชาบิดามารดาในเรือนตน สกุลนั้นชื่อว่าบุรพาจารย์ บุตรของสกุลใดบูชาบิดามารดาในเรือนตน สกุลนั้นชื่อว่า อาหุนยบุคคล คำว่าพรหมนี้เป็นชื่อของบิดามารดา คำว่าบุรพาจารย์นี้เป็นชื่อของบิดามารดา คำว่า อาหุนยบุคคลนี้เป็นชื่อของบิดามารดา ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะ บิดามารดามีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตร บิดามารดาผู้อนุเคราะห์ประชาท่านเรียกว่าพรหม บุรพาจารย์และอาหุนยบุคคลของบุตร เพราะเหตุนั้น บัณฑิต พึงนมัสการและสักการะ บิดามารดานั้นด้วยน้ำผ้าที่นอน การอบกลิ่น การให้อาบน้ำ การให้ล้างเท้า เพราะ การปฏิบัติ บิดามารดานั้น บัณฑิตจึงสรรเสริญในโลกนี้เอง เขาตายไปแล้ว ย่อมบันเทิง ในสวรรค์ ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตร อังคุตตรนิกาย ติกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบข้อที่สามสิบเอ็ด หน้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังว่า บิดามารดานั้นมีพระคุณต่อเราอย่างมากมายมหาศาล ที่คนในโลกนี้ก็ไม่สามารถที่จะให้เราได้ นั่นก็คือชีวิตนั่นเอง คนอื่นอาจจะให้วัตถุสิ่งของต่างๆนานาได้ แต่บิดามารดานั้นให้สิ่งที่เหนือฝ่าคนในโลกนี้ก็คือให้ชีวิตเราเกิดมาบนโลกนี้นั่นเอง ฉะนั้นท่านจึงมีพระคุณต่อเรามากมาย ดังพุทธศาสนาที่ได้กล่าวไว้ ดังพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ให้เราประพฤติปฏิบัติ